ดูอีกชุดหนึ่ง ข้อไหนทำได้ทำข้อไหนทำไม่ได้เดี๋ยวช่วยเฉลยนะฮะเป็นความรู้ม.4 อ่านข้อแรกเลย ข้อใดกล่าวถูก แรงลัพธ์เป็นศูนย์คือไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุใช่ไหม
แรงลัพธ์เป็นศูนย์ไม่ใช่
ไม่ใช่มันอาจจะสวนกันแล้วมันพอดีหรือว่ามันดึงเป็นชักเขย่อแล้วมันพอดีได้เพราะนั้นข้อหนึ่งยังไม่ถูกอ่ะข้อขอไข่ถูกไหม
แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุจะมีหนึ่งแรงก็ไม่
ก็ไม่แน่ใจใช่ป่ะคือแรงลัพธ์เนี่ยท้ายสุดพอรวมแล้วมันเหลือแรงเดียวแต่อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาความหมายเขาคือเอาแรงเดียวอันสุดท้ายหรือว่าเอาแรงที่มันแบบมาซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยไม่แน่ใจ อ่ะข้อคอควาย
ถ้าแรงมีทิศที่ไม่ขนานกันโดยไม่มีวัตถุ โดยไม่มีทางที่จะรวมแรงกันได้ก็ไม่
ถ้าไม่ขนานกันก็รวมแบบพีทาโกรัสถูกป่ะอ๋อรวมได้นี่ใช่รวมแบบพีทาโกรัสได้ ข้ององู
งองูก็น่าจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับเพราะมันเป็นไปได้มากสุดแล้วก็มันข้อสุดท้าย
เอาลองอ่านก่อน
การ รวมแรงลัพธ์ของหลายแรงวัตถุจะเคลื่อนที่ใน ตามทิศทางของแรงที่มีขนาดมากกว่าเท่านั้น
ใช่ไหม
ก็ใช่
วงคำว่าเท่านั้นนะเห็นคำว่าเท่านั้นป่ะ แรงลัพธ์หลายแรงวัตถุจะเคลื่อนที่ตามทิศทางของแรงที่มีขนาดมากกว่าเท่านั้นคิดว่าถูกหรือผิดข้ององูเนี่ย
ผมคิดว่าถูกแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกหรือเปล่าถ้ามันมีคำว่าเท่านั้นครับด้วย
ใช่ไหม ต่อไปนี้เราต้องสังเกตภาษาไทยด้วยนะ พอมีคำว่าเท่านั้นเนี่ยไอความถูกเนี่ยชักไม่แน่ใจ อ่ะพี่อธิบายข้ององูเนี่ยอาจจะไม่ถูกครับถ้ากรณีนี้ครับเดี๋ยววาดรูปให้ดู พี่มีรถยนต์คันหนึ่ง นะฮะ มันวิ่งมาด้วยความเร็ว200กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โหชนคนนี่ตายเลยนะ เร็วมาก200กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้ รถยนต์คันนี้ เห็นตำรวจอยู่ข้างหน้า เห็นคนอยู่ข้างหน้านะครับ มันต้องเบรกถูกปะ มันต้องเบรก นะฮะ แต่ว่า200กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เวลาที่มันเบรกอ่ะมันคือความหน่วงอันนี้เราเรียนแล้วเนาะความหน่วง ความหน่วงคือทิศส่วนทางเนาะเนี่ยทิศนี้ A หน่วง หรือว่าเบรกนะครับ แต่200กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ มันเบรกไม่อยู่ครับมันเร็วเกินคือระยะนี้มันอาจจะสั้นอาจจะแค่แบบ100เมตรเงี้ย บางทีอาจจะเบรกไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่เบรกแล้วเบรกไม่อยู่เนี่ยข้ององูถูกหรือผิด
ก็ไม่
ทำไมอ่ะมันมีแรงเดียวนะตอนเนี้ย เพราะว่ามันมี A เดียว
แน่ใจ ไม่แน่ใจ
เนี่ยซิกมา F เท่ากับ ma ถูกเปล่า มันมี A เดียวแปลว่าก็ต้องมีแรงเดียวแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างซ้ายอ่ะ โอเคไหม มีแรงเดียวแรงเบรก แต่เบรกไม่อยู่ เบรกไม่ทัน เห็นไหมเบรกไม่ทัน แปลว่าข้ององูในกรณีเนี้ยกรณีที่รถวิ่งแล้วเบรกไม่อยู่เนี่ย มันผิดนะ เพราะนั้นข้ององูผิดตรงคำว่าเท่านั้นครับ โอเคป่ะ คือถ้าไม่มีคำว่าเท่านั้นเนี่ยเราจะให้ถูก แต่พอมีคำว่าเท่านั้นปุ๊บเราต้องคิดทุกกรณีเนี่ยมันให้มันมีกรณีที่รถเบรกไม่อยู่นี่นะ งองูจึงผิด ดังนั้นย้อนกลับไปข้อที่เราไม่แน่ใจเมื่อกี้ครับคือข้อขอไข่ใช่ไหม แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุ จะมี1แรงเท่านั้นข้อนี้จึงถูกครับเพราะว่าคำว่าแรงลัพธ์คือแรงสุดท้ายครับในความหมายของเขาตรงนี้นะความหมายของเขาตรงนี้ โอเค อ่ะตามนั้น นะครับ เหมือนไม่ได้เรียนฟิสิกส์ แต่เรียนภาษาไทย <laughs> นะอ่ะไปข้อ2นะ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับผม A แรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ผู้ผิดแรงทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนรูปร่าง ใช่ไหม
ก็ไม่
จริงเหรอ
เรื่องเสียงนั้นไม่แน่ใจ
อืม
แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทางหรือเปลี่ยนรูปร่างก็ใช่แต่ว่า อันนี้ไม่แน่ใจว่า มันรวมทั้งหมดหรือเปล่า
ก็คิดว่าใช่ ยกตัวอย่าง เปลี่ยนทิศทางยังไงฮะเช่นมีลูกบอลวิ่งเข้ามาหาเราเราเป็นไง เตะลูกบอลมันเปลี่ยนทิศไหม
ลูกบอลมันก็จะเปลี่ยน
มันก็เปลี่ยนทิศถูกป่ะ หรือมีรถยนต์คันหนึ่ง กำลังวิ่งพุ่งไปชนเสาไฟฟ้า ผลปรากฏว่าเสาไฟฟ้าล้มแล้วก็รถยนต์ก็บุบด้วย เปลี่ยนรูปร่างไหม
เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนรูปร่างได้นะ เห็นไหม ก็น่าจะใช่ข้อ B แรงเท่ากันคือแรงที่มีขนาดเท่ากันและทิศทางเดียวกันหรือตรงข้ามก็ได้ถูกหรือผิดนะ
ไม่แน่ใจว่าแรงเท่ากันคือผมไม่รู้
เห็นไหมต้องตีความใช่ป่ะ นะฮะ แรงเท่ากันแรงเป็นเวกเตอร์เวกเตอร์จะเท่ากันได้ต้องมีอะไร
ที่ท่านนะครับ
และขนาด เท่ากันเพราะนั้นข้อ B ถูกหรือผิด
ก็คือ
ผิดนะฮะผิดนะฮะ ทีนี้น้องอธิบายพี่ต่อได้ไหมว่าแรงที่มีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงข้ามเราเรียกว่าแรงอะไร
ใช่ครับ
แรงที่มีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงข้าม เช่น
เอ่อ
มือตบโต๊ะ ในขณะที่มือตบโต๊ะโต๊ะก็ตบมือด้วยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าแรงอะไร
แรง เป็นยาว
เก่งมาก action กับ reaction แรงกิริยากับแรงปฏิกิริยาโอเค นะฮะคือข้อ B เนี่ยมันผิดแต่ว่ามันใช้คำพูดอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเด็กบางคนนักเรียนบางคนอาจจะแบบคิดว่ามันคือ action reaction โอเคไหม แต่ข้อ B อะผิด <laughs> นะฮะข้อ C ครับ แรง A ตรงข้ามกับแรง B เขียนเป็นสัญลักษณ์คือ A ไม่เท่ากับ B ได้ไหม
ก็ไม่นะครับเพราะว่าถ้าเอาแบบนี้คือ A ไม่เท่ากับ B
อ้าวก็ถูกหรือผิดอ่ะข้อ C อ่ะ
ข้อ C ผิด
ผิดเหรอถ้าจะให้ถูกต้องแก้ยังไงถ้าจะให้ถูก
เอ่อ ไม่แน่ใจครับ
อ๋อ A ตรงข้าม B
แต่ผมรู้สึกว่ามันใช่
สมมุติว่านี่คือ A นี่คือ B ถูกไหม A ตรงข้าม B ถูกป่ะ นะฮะ A ตรงข้าม B คือเราอาจจะเขียนว่า A เท่ากับลบ B ก็ได้ หรืออาจจะเขียนว่า A ไม่เท่ากับ B ก็ได้ เอาก็ถูกนี่
คือข้อ C ผมไม่ใช่แน่ใจ แต่ว่าถ้า A C ไม่ใช่ก็คือตอบงู
ข้อ C อ่ะถูกนะส่วนข้อ A ก็ถูกเหมือนกันถูกป่ะเพราะนั้นตอบงองูโอเค นี่เรื่องแรงม.4 <laughs> เรียนคล้ายๆเราแหละเพียงแต่ว่าลึกซึ้งขึ้นมาอีกนิดนึง ค่อยๆดูไป อันไหนเราทำได้เดี๋ยวทำอันไหนทำไม่ได้พี่ช่วยข้อ3จากรูปฮะ ขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์เป็นเท่าไหร่อันนี้ทำได้แน่นอนตอบเลย
ของนิวตันทิศตะวันออกครับ
2 นิวตันทิศตะวันออกถูกต้องเห็นไหมง่าย ข้อ4แรง6นิวตันไปทางทิศตะวันออกแล้วก็8นิวตันทิศเหนือแรงลัพธ์มีค่าเท่าไหร่ฮะ
6ไปเหนือไปตะวันออก 8 ไปทางเหนือ
อือฮึ อือฮึ
10 N ครับ
10n คือเวลาที่จะคิดแรงลัพธ์พวกนี้นะเนื่องจากเป็นเวกเตอร์ต้องให้วาดรูปนะครับพี่ลองวาดดูนะ6ไปทางตะวันออก แล้วก็8ไปทางเหนือถูกไหมแรงลัพธ์ก็คือไอ้นี่ ถูกไหม ไม่ใช่ดิไม่ถูกโทษทีแบ็ค แรงลัพธ์เขียนอย่างนี้ไม่ได้ แรงลัพธ์ต้องเขียนจาก จุดเริ่มต้น ถูกเปล่า ไปสู่จุดสุดท้ายนี่แรงลัพธ์ต้องเป็นทิศนี้ถูกไหม ซึ่งเป็นพีทาโกรัส เพราะนั้นตอบ10นิวตันเก่งมากครับแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยฮะถ้าอยากจะตอบโอเค นะ ไปต่อ ข้อ5ครับจากข้อ4เนี่ย แรงลัพธ์นี้มีทำมุมกับแกน x เท่าไหร่ครับก็คือเอารูปเมื่อกี้โผล่ขึ้นมา ไหนวะ แรงลัพธ์เนี้ยทำมุมกับแกน x คำว่ามุมแกน x คือมุมตรงนี้ฮะ เขาถามว่ามุมสีดำเนี้ยเท่าไหร่ครับเรารู้ไหม เราเคยเรียนยัง
เอ่อไม่แน่ใจ
ไม่เคยเรียนใช่ไหม งั้นพี่สอนเลย อันนี้มันอาจจะเกินนิดหน่อยแต่ว่าควรรู้นะเรื่องนี้รู้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ มุมนี้90ชัดเจนโอเคไหมมุมนี้90นะครับ เห็นอันนี้เลข8ป่ะ เห็นอันนี้เลข6นะครับ เลข8เนี่ย มันยาวกว่าเลข6เพราะนั้นมุมที่รองรับเลข8ต้องมากกว่าเลข6นะฮะมุมนี้คือ53ครับ ในทำนองเดียวกันมุมที่รองรับเลข6คือ37ครับ จบครับ โอเคคำตอบคือ53ครับ อันนี้ควรรู้นะควรรู้คือจะรู้ตอนนี้ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวตอนม.4 ก็รู้ก็ได้ นะ คือพูดง่ายๆคือไอ้เจ้าสามเหลี่ยมพีทาโกรัสเนี้ย3 4 5เนี่ยมุมแคบเนี่ย37แล้วมุมกว้างเนี่ย53ครับ จบ โอเค จำไว้เลยก็ได้รู้แต่ตอนนี้เลยนะฮะ ไปต่อ จำสูตรตรีโกณได้ไหม เรียนแล้วใช่เปล่าเรียนยังตรีโกณไซน์คอสแทน
อ่า ไม่
ไม่งั้นข้าม ยังไม่ได้เรียนข้าม นี่ก็ตรีโกณข้าม ข้าม คือให้ดูนะว่าเนี่ยมันมีการใช้ตรีโกณมิติ เข้ามาช่วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตรีโกณน้องจะได้เรียนในคณิตศาสตร์เนี่ยประมาณม.3 เทอมต้นมั้งหรือไม่ก็ม.2 เทอมปลาย อ๋อมันจะหมดเทอมแล้วน่าจะได้เรียนม.3 เทอมต้นนั่นแหละนะฮะ เพราะนั้นตอนที่เรียนตรีโกณมิติตอนม.ต้นเนี่ยแนะนำว่าพยายามตั้งใจเรียนเพราะว่ามันเอาไปใช้ในฟิสิกส์ต่ออีกเยอะๆนะครับนะ แล้ว ABC อยู่ไหนอะ เดี๋ยวขอพี่ดูก่อน อ๋อ โอเค จะลองทำไหม8 ถึง 10พี่ว่าอาจจะพอคิดได้เพราะว่าให้มุม45 องศา
ก็ ได้
ไม่ได้โหดมากลองดูนะลองดู จงหาทิศของแรงลัพธ์ในการสร้างรูป A บวก B บวก C ครับผม ทิศไหนฮะถ้า A B C เป็นแบบนี้ คิดไม่ได้ว่ะ ความรู้ตอนนี้ยังคิดไม่ได้อ่ะช่างมันข้ามไปคิดไม่ได้ช่างมัน เพราะว่ามุม45น้องยังไม่ได้เรียนข้ามไปโอเคหมดละเดี๋ยวดูอีกว่ามีอะไรให้ทำอีก